เคสนี้เสริมหน้าอกด้วยซิลิโคนเมนเตอร์ผิวทรายขนาด 275 ซีซีพร้อมกับยกกระชับหน้าอกบอกลาความหย่อนคล้อยคืนความสาวสรีระคนไข้ก่อนที่จะเสริมหน้าอกนะคะ เนินหายไปเต้านมเนื้อนมมีนะคะ แต่ว่ามีความหย่อนคล้อยหย่อนยานนะคะ หลังทำทันทีนะคะ เนินหน้าอกอวบอิ่มขึ้นนะคะ เต้าทั้งสองข้างกลมสวยแต่ไม่เป็นบล็อกดั้งเต้าสวยงดงาม เปลี่ยนตำแหน่งราวนมให้เลื่อนอยู่ขึ้นด้านบน ไม่ปล่อยให้จิ้มลงด้านล่างแล้ว ฉะนั้นบอกลาความหย่อนคล้อยไปได้เลยนะคะสำหรับเคสนี้เคสนี้เป็นแผลแนวตั้งไม่ต้องตัดไหมแผลเนี่ยเรียบเนียนไปกับผิวหนังของเราได้เลยหลังจากที่เข้าที่แล้วนะคะ เสริมหน้าอกที่เอเดลี่บอกเลยว่าไม่เจ็บเหมือน10ล้อทับแน่นอน ผ่าตัดโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ดมยาโดยวิสัญญีแพทย์ และมีทีมแพทย์ทีมพยาบาลดูแลตลอดเคสนะคะ ผ่าตัดในห้องผ่าตัดใหญ่ปลอดเชื้อที่ได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุข ถ้าเลือกที่จะสวยเลือกที่จะมั่นใจ แนะนำไอดอลลี่คลินิกสุราษฎร์ธานีนะคะ